มาดูมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ ที่เราปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ทุกคน ต้นนี้ก็เนี่ยค่ะ เราก็จะตอนกิ่ง มาจากต้นแม่พันธุ์ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูต้นแม่พันธุ์เขานะคะ เนี่ยค่ะ สายพันธุ์แป้นพิจิตรก็จะเหมาะนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกไว้รับประทานสำหรับในครัวเรือนเรานะคะ หรือว่าใครที่มีร้านอาหารหรือว่า ขายของที่ต้องใช้มะนาวอะค่ะ เราแนะนำให้ปลูกสายพันธุ์นี้นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ ทนโรคนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตที่ดกนะคะ โดยที่เราไม่ต้องบังคับอะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพา ก็คือเรามีมะนาวกินทั้งปีเลยนะคะ เพื่อนๆ โดยที่เราไม่ได้แบบ ใส่ปุ๋ยเร่งอะไรให้เขาเลยนะคะ ก็เพียงแค่ เติมปุ๋ยหมักอาจจะให้เขาปีละ3ครั้งก็ได้ค่ะ ปุ๋ยมูลสัตว์ต่างๆนะคะ ยิ่งถ้าปลูกลงดินนะคะเพื่อนๆ รากเขาก็จะหากินของเขาเองได้นะคะ เพียงแค่ เรารดน้ำให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดลูกเขาก็ จะใหญ่นะคะ ก็จะเหมาะแก่การทานใน ครอบครัวของเรานะคะ ก็ สามารถมีมะนาว เก็บทานตลอดทั้งปีเลยนะคะ นี่ค่ะ พอตอนมาเราก็จะมาแยกใส่กระถางปลูกแบบนี้นะคะ ก็ดูนะคะความดกของเขา เนี่ยค่ะ กระถางนี้เกือบ20ต้นนะคะเพื่อนๆ เฮ้ย โทษทีค่ะ เกือบ20ลูกเลยนะคะ เนี่ย จริงๆลูกเขาเยอะกว่านี้นะคะ เนื่องจากว่าเราตั้งเขาไว้แล้วลมมานะคะเพื่อนๆ ทีเนี้ยกระถางเขาล้ม ลูกเขาก็เลย ร่วงไป หลายลูกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่นับดูก็ เกือบ20นะคะ เนี่ยค่ะ บางลูกก็เก็บทานไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กระถางที่ปลูกนะคะ ก็จะเป็นกระถาง12นิ้วนะคะ จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาอยู่อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เนื่องจากเราตอนมาแล้วเรายังไม่มีที่ลงนะคะ เราก็รดน้ำเติมปุ๋ยสูตรเสมอให้เขา อยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับกระถางนี้เนาะ ก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะติดลูกมาให้เรานะคะ เนี่ยตอนนี้ก็กำลังหาพื้นที่ลงเขาอยู่นะคะ เพราะว่า ต้นเขาค่อนข้างจะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ถ้าเราปลูกใส่กระถางเล็กเกินไปค่ะ ต้นเขาก็จะ แคะแกนจะโทรมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาติดลูกเยอะด้วยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้อง ถ้าไม่ลงดินก็ต้องเปลี่ยนกระถางเบอร์ใหญ่กว่านี้ให้เขานะคะ มาดู แก่ไปก็เยอะสุกร่วงไปก็เยอะนะคะ เก็บทานทำส้มตำก็เก็บไปเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย ใช้พื้นที่แค่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเราตั้งไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย ช่วงนี้หญ้าก็ จะเยอะนะคะเพื่อนๆฝนตกมาแป๊บเดียวก็ ขึ้นเต็มแล้วนะคะ เนี่ยเราปลูกไว้แค่2กระถาง3กระถางก็ได้นะคะ ก็ ดูเลยค่ะ ได้เก็บทานเก็บแจกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราก็คว้านกิ่งไว้นะคะเพื่อนๆ ก็ยังไม่ได้มีเวลามาตอนมาเอาขุยมะพร้าวมาหุ้มเขาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะตอนกิ่งกระโดงแบบนี้นะคะ ต้นพันธุ์ของเราเองนะคะ ก็คือ เราสามารถตอนกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ ได้ตามใจเราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ขยายไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกิ่งกระโดงหรือว่ากิ่งที่เหมาะแก่การตอนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกิ่งทรงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กำลังพอดีนะคะ ไม่เขียว ไม่เป็นสีน้ำตาลหรือว่าไม่เป็นสีเขียวเข้มแบบนี้จนเกินไปนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะประมาณเปลือกประมาณนี้นะคะกำลังดีเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ถ้าตอนก็จะฟอร์มสวยเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็เขาแตกแขนง สำหรับมะนาวต้นนี้2ต้นนี้นะคะ เพื่อนๆเราก็น่าจะตอนออกประมาณเป็นร้อยๆกิ่งแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เราปลูกเขามาเนาะก็ ปลูกตอนไว้ปลูกขยายเองบางทีก็มีเพื่อนๆเขา สั่งให้ตอนให้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ตอนแบ่ง ส่งให้เขาไปปลูกคนละกิ่ง2กิ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับมะนาวนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้อง ลงทุน ซื้อต้นพันธุ์ปลูกครั้งเดียว ทีละเยอะๆนะคะ เพื่อนๆเรามีแค่เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะ มีแค่ต้นหนึ่งก็ได้2ต้นก็ได้ เราก็ค่อยๆตอนกิ่งขยาย เอาเองนะคะสำหรับคนที่มีงบน้อยเนาะคนที่อยากทำสวนแล้ว ไม่มีเงินทุนซื้อกิ่งพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการทำสวนนะคะก็ต้องปลูกมะนาวไว้ติดสวนด้วยเนาะเราก็เนี่ยค่ะ เริ่มต้นจาก2ต้น3ต้นก็ค่อยขยายเอาค่ะเพื่อนๆ ขยายเพิ่มจำนวนเอา นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะ6โมงกว่าแล้วนะคะ6โมงเย็นนะคะ ก็เริ่มมืดเรื่อยๆแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ